สวัสดีค่ะ เช้านี้ป้าทุนดี มาอวดกุหลาบที่มีอยู่อย่างน้อยนิดนะคะ ที่เขาผ่านช่วงฤดูฝนมาได้อย่างเฉียดฉิวนะคะ บางดอกก็ จะใช้คำพูดโบราณโบราณว่าสม็อกสแม็กทีเดียวนะคะ แต่ป้าก็ดีใจนะที่เขาอดทนค่ะ ดูดอกนี้สิ ดอกนี้ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพลี้ยหรือแมลงกินหรือโดนฝนน่ะ จะโทษฝนอย่างเดียวก็ดูจะกระไรอยู่นะคะ บางกิ่ง บางกิ่งก็ง่อยอะค่ะ กิ่งนี้มีดอกด้วย มีดอกตุมๆเล็กๆอะแต่ป้ากำลังคิดดูว่า จะเอาเขาออกดีไหมอะนะ เห็นไหมคะ มีดอกเล็กๆเนี่ย นี่ค่ะที่ปลายนิ้วก้อยป้าเนี่ย แต่ว่ากิ่งเขาไม่สมบูรณ์เลยอะ บางกิ่งก็ออกมาแดงใช่ ประกาศว่าถึงอย่างไรอย่างไรฉันก็จะยอมอยู่ยั้งยืนยงนะคะ แตกยอดอ่อนออกมาให้เห็นน่ะ ส่วนสองดอกน้อยนี้เขาเป็นกุหลาบพันธุ์เล็กๆค่ะ เมื่อหลายวันก่อนป้าเห็นดอกเขาสีดำอ่ะ ป้าก็ตัดออกไปห้าหกดอกนะ แต่เหลือไว้สองสามดอกเขาก็บานให้เห็นเงี้ย น่ารักนะ ส่วนอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ จูบิลี่อ่ะ คอเดสจูบิลี่นะ แต่ดอกไม่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนที่รักของป้าก็เป็นชูเอมานูเอลอะ ยังไงยังไงเขาก็ออกมาให้เห็นอะ แล้วก็ไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้ด้วย ดอกใหญ่เชียวค่ะ บางต้นก็ดูเงียบๆหงอยๆไปนะ ดอกนี้ก็คือ ทอปิออฟคาน่าค่ะ สีส้มนะ แต่ออกมาดอกเดียวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อันนี้อันนี้ป้ากำลังพิสูจน์สายพันธุ์อยู่นะ เดี๋ยวดูก่อนว่ากิ่งมาจากต้นไหน อ๋อ ช่วยเอมานูเอลค่ะ ต้นนี้น่าจะเป็นเมอแรงอ่ะ เพราะใบสี ไม่เขียวเข้มอ่ะ ใบ สีเขียวอ่อนๆนะคะ ส่วนสองดอกนี้ ป้าเพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ที่ป้าสัญญาไว้ว่ายังไงก็ตามเรดบาคาร่าเนี่ย ป้าต้องซื้อมาเพิ่มเติมอ่ะ ป้าไปตลาดพระเงินมาก็ซื้อมาค่ะ เนี่ยดูสิ ใหญ่ไหม เขามีดอกติดต้นมา สามสี่ดอกนะ ใหญ่มากๆอ่ะ ส่วน ดอกนี้ป้าโชว์ไปเมื่อวานน่ะ ไม่ทราบชื่อนะ เป็นกุหลาบที่ มีความด่างในดอกเดียวกันนะคะ มีชมพูเข้มสวยๆ แล้วก็ด่างขาว นี่ค่ะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งเพิ่งแรกแย้มเนี่ยค่ะด่างขาวน่ารักเนาะป้าชอบจังเลยธรรมชาติช่างสรรสร้างแต่ป้าคิดว่ามันเป็นการปรุงแต่งจากมนุษย์อะค่ะมนุษย์คงผสมพันธุ์ใหม่อะ สวยจังเลยอะอันนี้ก็เกือบจะบานละ ค่ะนี่ก็เรดบาคาร่าต้นเก่าที่ป้า ซื้อมาเมื่อ สี่เดือนก่อนนะคะเขาก็ออกดอกให้เห็นตลอดละค่ะ นี่ด้วยกำลังบานนะกำลังแย้มอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้องใหม่ค่ะสีม่วงป้าก็ไม่ทราบชื่ออีกเช่นเคยเดี๋ยวต้องไปถามในกลุ่ม ชมรมคนรักกุหลาบค่ะ สวยนะป้าฝันมานานแล้วล่ะว่าอยากจะได้กุหลาบ สีม่วงอ่อนถึงม่วงเข้มอ่ะสักสองสามต้น ตอนนี้พูดจริงๆนะป้าก็เหนื่อยเหมือนกันในการดูกุหลาบนะ คือต้องดูแบบครบวงจรนะคะว่าสองอาทิตย์นี้ให้ปุ๋ยนั่นสองอาทิตย์นี้ให้ปุ๋ยโน่นนะคะ ก็ต้องทำแบบ มีระเบียบในหัวใจอ่ะ เนี่ยค่ะสวยไหมคะสีม่วงอ่อนๆนะ เดี๋ยวป้าจะ รอให้หมดรุ่นแล้วจะลงกระถางค่ะ ส่วนดอกนี้ป้าก็พูดมาช้านานแล้วล่ะว่าไม่ทราบชื่อ พอบานเต็มที่เขาจะออกมาเขาจะกลายเป็นสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ ตอนกำลังแรกแย้มก็เป็นสีเหลืองนะอันนี้เป็นพวงอ่ะ สามสี่ดอกเลยค่ะ ส่วน กลุ่มนี้ก็เป็นมอนอ่ะมอนนี่ทำให้ป้าชื่นใจได้ทุกวันอ่ะหอมบางดอกก็เป็นวาเลนไทน์นะที่โอนมา อยู่รวมกันนะคะ ส่วนไอ้เจ้ามอนไกลกังวลนะป้าเพิ่งตัดให้ลูกสะใภ้ไปค่ะเขาบอกเอาไปถวายพระนะสวยเชียวละ ส่วนอันนี้ เอ่อเรดบาคาร่าของป้าค่ะต้นดั้งเดิมอ่ะ ซื่อสัตย์จริงๆเลยออกตลอด คนที่ออกกำลังกายเดินหน้าบ้านป้านะเขาหันมามองแล้วก็บอกว่าเนี่ยกุหลาบสีแดงกำมะหยี่นะสวยจังเลยอ่ะ ก็ป้าก็ชื่นชมอ่ะอุตส่าห์ลงทุนลงแรงนะคะ เลี้ยงมาจนบัดนี้ มีแต่คนชื่นชมกุหลาบบ้านป้าค่ะ สวยงามค่ะ มีประมาณสักตอนนี้ยี่สิบกระถางอะนะ ก็มีความสุขดี ส่วนโรสแมรี่ ดับฝันป้าไปสิบกว่าต้นน่ะที่ป้าเพาะนะคะเนี่ยค่ะต้นแม่ เจ๊งบงไปเลยค่ะ ป้าได้ยาดีมาอีกแล้วนะว่า เอ่อโรสแมรี่เนี่ยต้องฉีดด้วย อะไรคนขายใจดีใจดีเป็นหนุ่มชาวม้งอ่ะ ป้าซื้อมาใหม่หนึ่งต้นแค่ห้าสิบบาทค่ะที่ตลาดพระเงินนะแล้วป้าก็ถามบอกว่า เนี่ยไอ้หนู ป้าเลี้ยงแล้วก็ตายมาเป็นยี่สิบครั้งแล้วล่ะ เขาก็ พูดไทยไม่ค่อยชัดอะ เปิดเอ่อมือถือให้ป้าดูค่ะว่าต้องซื้อยาที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวป้าจะบอกไว้ตอนท้ายนะ ขอบคุณนะคะ ที่ ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ กำลังใจของป้าเนี่ยคือยอด ติดตามนะคะ กรุณากดไลค์แชร์แล้วก็ ติดตามให้ช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับ คนที่ตั้งใจ ทำ YouTube นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ